มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือว่าเฝอน้ำใสน้ำไก่กินนำกันเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จะมาพาเฮ็ดตั้งแต่พู้นละตอนขั้นเตรียมการเตรียมเครื่องที่ว่าจะมาเฮ็ดน้ำซุปเนาะนี่ก็คือที่เห็นนี่เป็นหัวไชเท้าหรือว่าหัวผักกาดขาวเนาะแล้วก็จะมีผักบัวผักหอมบัวใหญ่แบบนี้เนาะจะมาปอกเปลือกมาล้างทำความสะอาดก่อนเพราะว่าในส่วนนี้เราจะเอาไปใส่ในหม้อของน้ำซุปไก่หรือว่าน้ำเฝอหั้นแหละเนาะทุกคน หลังจากได้แบบนั้นแล้วอย่าลืมเนาะต้องมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะก่อนที่ว่าเราจะไปต้มในน้ำซุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะแล้วก็จะมาสับให้เป็นตอนก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะทุกคนเนาะการที่ว่าเราใส่ผักกาดขาวหัวผักกาดขาวแบบนี้ก็จะเพื่อให้เพิ่มรสชาติให้น้ำซุปของเราหวานนัวกลมกล่อมยิ่งขึ้นเลยทุกคนแล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือไก่เราจะใส่เป็นไก่หยาบเนาะซึ่งว่าจะเอามาต้มในน้ำร้อนแบบนี้ประมาณสิบนาทีก่อนแล้วก็จะเอาไปล้างน้ำเย็นเนาะทุกคนก่อนที่ว่าเราจะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปน้ำเฝอแท้ๆเนาะเพื่อว่าให้น้ำซุปของเราหั้นออกมาจะได้เป็นน้ำซุปที่ว่าใสแล้วก็น่ากินเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ต้องเอามาล้างน้ำเย็นก่อนเด้อ ถ้าว่าทุกคนที่ว่าสังเกตการเฮ็ดอาหารของตุกอยู่แล้วเนาะเวลาเฮ็ดน้ำซุปน้ำหยังสิตุกมักจะเอามาลวกในน้ำร้อนก่อนสิบนาทีมาต้มมันเลยเนาะแล้วก็มาล้างน้ำเย็นให้สะอาดแบบนี้ก่อนแล้วถึงจะเอาไปเฮ็ดเป็นต้มเป็นน้ำซุปอีกเทื่อนึงเราจะได้น้ำซุปที่ว่าใสแล้วก็น่ากินเลยเนาะทุกคนอันนี้ก็คือจะเอามาเทใส่เอ่อหม้อแกงใหญ่ๆแบบนี้เนาะเพราะว่าการต้มน้ำเฝอน้ำไก่มื้อนี้หั้นก็เอ่อค่อนข้างว่าใช้เวลาโดนหน่อยนึงประมาณสี่สิบนาทีเลยในการต้มเพราะว่าการเฮ็ดเอ่อเอ่อไก่หยาบเนาะไก่หยาบก็เออมันคล้ายๆคือกันกับไก่ลาดบ้านเราเด้ทุกคนเพราะฉะนั้นต้องได้ต้มใช้เวลาหน่อยนึงจะบ่คือเอ่อไก่พันธุ์ซี้นที่ว่าเนื้อจะแหลวๆต้มเปื่อยง่ายเนาะอันนี้จะบ่แม่นต้องใช้เวลาหน่อยนึงเนาะแล้วก็เอาเอ่อหอมบัวใหญ่แล้วก็หัวผักกาดขาวหั้นใส่ลงไปเลยเนาะในขั้นตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมเนาะเกลือเพื่อว่าจะช่วยเอ่อดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มรสชาติอาหารได้เป็นอย่างดีเลยเนาะทุกคน เวลาต้มกันเห็นฟอดขาวๆแบบนี้ก็คือเขาจะเอาใส่จองนี่แหละตักซ้อนออกเนาะแต่ว่าก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าน้ำซุปหั้นน่ะใสเป็นตาแซ่บอีหลีได้น้ำซุปไก่ทุกคนอันนี้จะเป็นเฝอไก่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะนี่ก็เป็นขั้นตอนในการต้มน้ำซุปแนวใดที่ว่าให้เอ่อแซ่บเนาะหรือว่าให้น่ากินนั่นล่ะ ก็สังเกตเห็นได้เลยว่าน้ำจะใสๆแบบนี้เนาะปรุงรสด้วยผงชูรสหรือว่าเอ่อ ผงอูมามิ <laughs> อันนี้บ่ว่าจะเนาะว่าใส่น้อยใส่หลายอันนี้ให้ซิมเอารสชาติที่มักเลยเด้อทุกคนเด้อต้มไปเรื่อยๆเนาะอย่างที่เห็นนี่เลยก็จนกว่าไก่ของเรามันจะสุกจะสุกจะเปื่อยกินได้พุ่นล่ะ อ่า ตัวนี้เราจะมาเพิ่ม อ่า ที่เห็นนี่ก็คือหมักพริกจะเป็นพริกไทยดำแล้วก็พริกไทยขาวที่ว่าเป็นเม็ดเลยเนาะ ตุกจะใส่ลงไปเป็นเม็ดแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุป แต่ว่าบ่มีถุงที่ว่าเขาเจ้าใส่เป็น อ่า ใส่ ใส่ ใส่กองเครื่องพวกนี้ เพราะว่าบ่ให้เวลา อ่า กระจายตามหม้อนะ ตุกเลยเทลงไปเลยเนาะ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเส้นหมี่หรือว่าเส้น เส้นเฝอ เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเนาะ เราก็จะมาลวกในน้ำร้อน น้ำเดือดแบบนี้เลย ลวกพอแต่เส้นยุบก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือจะมาในขั้นตอนของการ เอ่อ กินแล้วได้ <laughs> อันนี้คือจะกินแล้วลวกเฝอแบบนี้แล้วเนาะ เรียบร้อยก็คือมาตักในส่วนที่เป็นน้ำซุปเฝอน้ำไก่แบบนี้แหละใส่ลงไปเลยเนาะ อันนี้มักน้อยมักหลายแบบใดตามใจมักเลยเนาะ เพราะว่าในอันนี้ในการกินก็คือแล้วแต่ว่าผู้ใดมักน้อยมักหลายนี่เราสามารถเสิร์ฟได้ตามใจเลยเนาะ อย่างที่เลยน้ำซุปใสเป็นตาแซ่บเลยทุกคน รสชาติก็รับรองว่าแซ่บเลยเนาะ การปรุงก็อย่างปรุงเฝอก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียกข้าวปุ้นบ้านเราทั่วไปเลย หอมซอยหอมเจียวหมักเผ็ดน้ำซีอิ๊วอีหยังก็คือเรามักแบบใดใส่ลงไปได้เลยเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจสำหรับทุกการรับชมหลายๆเนาะ แล้วก็หวังว่าจะถูกใจเนาะการเฮ็ด อ่า น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่น้ำเฝอน้ำใสแบบนี้เนาะ หวังว่าจะถูกใจคนที่ว่ามักกินเมนูเส้นคือกันเนาะ หลังจากนั้นก็คือ อ่า อันนี้เรียบร้อยเนาะ บีบมะนาวในตอนท้ายแล้วพร้อมที่จะกินแล้วเนาะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วเมนูนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ